ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดาวจะมาพูดสรุปหัวข้อใหญ่ ๆ นะคะ การเรียนออนไลน์จะต้องรู้ สาม ข้อนี้นะคะ ถ้าเกิดไม่รู้ สาม ข้อนี้เนี่ย จะทำให้น้องๆเนี่ย อ่า เรียนไม่จบได้นะคะ การเรียนออนไลน์มีสิ่งสำคัญที่ต้องมาดูกันอยู่ สาม ข้อนะคะ ข้อที่ หนึ่ง ก็คือน้องๆจะต้องมีความรับผิดชอบ ต้องประเมินตัวเองให้ได้ว่าตัวเองเนี่ยมีความรับผิดชอบมากน้อยแค่ไหน การทำทุกอย่างในระบบออนไลน์ น้องๆจะต้องรู้ว่าต้องทำเมื่อไหร่ยังไงตอนไหนนะคะ และในส่วนที่สองก็คือทางมหาวิทยาลัย ในแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยมีการบริการ มีหลักสูตรแบบไหน การเรียนเป็นแบบไหน มีความยืดหยุ่นในหลักสูตรมากน้อยแค่ไหน และแต่ละหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยเนี่ยมีใจให้บริการมากน้อยแค่ไหนด้วยนะคะ บางที่เนี่ยเราไปติดต่อสื่อสารหรือไปติดต่อยื่นเรื่องหรือยื่นเอกสารอะไรเนี่ยนานมากกว่าที่เราจะได้คำตอบหรือกว่าที่เขาจะดำเนินการให้เรานะคะ ก็จะทำให้น้องๆเนี่ยไม่จบได้นะคะ ในส่วนข้อที่สามก็คืออาจารย์แนะแนวหรืออาจารย์ที่ปรึกษา ข้อนี้ก็จะเป็นข้อที่สำคัญอีกข้อหนึ่ง เพราะว่าอาจารย์แนะแนวเนี่ยจะเป็น อ่าคนที่รู้ถึงปัญหาของน้องๆทุกคนนะคะ ว่ามีปัญหาตรงไหนยังไงมีข้อจำกัดอะไรบ้าง และเวลาที่น้องๆมีปัญหาในแต่ละเรื่องในการเรียนเนี่ยสามารถที่จะติดต่ออาจารย์แนะแนวหรืออาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยได้ สะดวกได้ง่ายแล้วก็อาจารย์ อ่าให้ความสำคัญและให้ความสนใจเรามากน้อยแค่ไหนด้วยค่ะ ทั้งสามข้อนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆในการเรียนในระบบออนไลน์ ถ้าไม่รู้สามข้อนี้ อย่าเรียนออนไลน์นะคะ พี่ดาวก็หวังว่า จะเป็น อ่าข้อที่ช่วยให้น้องๆเนี่ยช่วยตัดสินใจในการเรียนออนไลน์ได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนสนใจที่อยากให้พี่ดาวเนี่ยดูแลเป็นอาจารย์ที่ปรึกษา ก็สามารถติดต่อพี่ดาวมาได้ทั้ง ทางเอ่อเบอร์โทรหรือว่าจะเป็นทาง ไลน์ หรือไม่ก็ติดตามพี่ดาวทางเพจก็ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ